เฮ้ย มาว่ามาว่า
会えて嬉しいわ。
และอีกตัวนี้คืออะไรครับผม
よろしくね。
อีกตัวนี้คืออะไร
最
นิกเกะเคย collab กับ Chainsaw Man NieR Automata และ Re:Zero และในวันนี้นะครับนิเกะก็ได้ทำการ collab กับอนิเมะชื่อดังอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นอนิเมะระดับตำนานนะครับ นั่นก็คือ Evangelion นะครับผมโอเค โอ้โห น่าตื่นเต้นเลยเนี่ย <laughs> ในวันนี้นะครับผมเพิ่งจะอัปเดตตัวเกมเสร็จ เราจะมาเปิดเกมกันเลยดีกว่าว่าตัวละครอย่างอาซึกะ มาริน อายานามิเร และมิสโตะนั้นจะเป็นตัวละครให้เราเล่นได้จริงหรือไม่ไปดูกันเลยดีกว่า โอเค เข้าเกมมาแล้วคุณผู้ชม หน้าวอลเปเปอร์นี่แบบสุดยอดมากครับผมตอนนี้ กดเข้านะ
勝利の女神ニケ。
เจโซอย่างนี้จะมีนิเกะ โคตรสุดยอดเลย โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ทำการเข้ามาสู่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห ตอนนี้มีทั้งกิจกรรมมีขอกดเข้าห้องการรับสมัครหน่อยครับผม อ๋อ เสียงดินดง อุ้ย อาฟิกา ตอนนี้ขอดูแอนิเมชันแป๊บนึง โอเค อีกตัวหนึ่งมาหรือเปล่าแป๊บนึงนะ น่าจะยังไม่มา <laughs> ต้องจบตู้อาฟิกาก่อนถึงจะมีตู้มาลีใช่ไหมไม่เป็นไรครับผม คุณผู้ชมดูเพชรดิผมมีอยู่ 20,340 เม็ดกับอีกตั๋วฟรี 123 ครับผม ไปดูกันเลยดีกว่า โอเค มา โอ เคข้าม มา วันนี้มีเกลือแน่ๆคุณผู้ชม มีเกลือ โอเค เฮ้ย มาว่า มาว่า งานนี้หลุดเลทหรือไม่ ไปดูกันเลย อุ้ย ทองสองเหรอ ไล่กดเทียร์อันเลย อย่าเพิ่งกด skip
それじゃあ
ลุ้นหนักเลย ลุ้นหนักเลย ไปค่อยไวค่อยไวมาแล้ว
ご命令。
มาแล้ว มาดูตัวแรกกันเลยดีกว่าคุณผู้ชม ออกไหม ออกครับผมคุณผู้ชมโอ้โห
エヴァンゲリオン2号機のパイロット、南アスカラング
20 โลครับผม สุดยอดมากเลย
会えて嬉しいわ。
และอีกตัวนี้คืออะไรครับผม
よろしくね。
อีกตัวนี้คืออะไร
最強は
โอเคครับผม
誰でもなれるものじゃない。
อินฮาวาครับผม โอเค เป็นตัวคลาสเอเชียลยังไม่มี นะครับ 20 โลแรกได้แล้วครับผม ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดู ห้องนิเกะกันก่อนเลยครับผม โอเคเลื่อนลงไป นี่ครับผมเจอแล้ว นี่เลย
愚民を助けるのはエリートの義務ってだけよ。
โอเค เดี๋ยวมาดูแอนิเมชันการต่อสู้ของตัวอาสึกะหน่อยดีกว่า เพิ่งจะได้มาสดๆร้อนๆ นี่เลยมันจะมี skin ชุดนักเรียนด้วย อันนี้ skin summer อันนี้เป็น skin ที่ขับกีวา03จำได้แม่นเลย โอเค มาดูดิ โอ้โหปืนกล โอ้โห อะไรวะเนี่ย เด้ง เด้งกันละนาวเลย มันเด้งอะไรขนาดนี้เนี่ย เกมผมเด้งแล้วไม่ได้โฟกัสอย่างอื่นเลยเนี่ย โอ้โห เด้งแล้วเด้งแล้ว โอ้โห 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 พอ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  <laughs> โอเค เดี๋ยว อัปเกรดเลยแล้วกัน ดองมาตั้งเยอะ อุ๊ย
トップスコアは私のものよ。
ไปไง 160ครับผมเต็มแม็กเลย มีอะไรจัดไปให้หมดครับผม โอเค ต้องขอยืม อุปกรณ์จากฝั่งอื่นหน่อยแล้วกัน โทษทีนะ ขอพ่อยืมอุปกรณ์ของพวกลูกๆหน่อย โอเค skill ก็อัปเกรดไปเลยดีกว่า โอเค อัปเกรด แล้วก็อัปเกรด อัพต่อครับผม โอเค อาจจะมีเสียงเกมเข้ามาหน่อยครับผม พอดีผม ถือไมค์ไปแล้วก็จับมือถือไปลืมบอกคุณผู้ชม โอเค ตอนนี้ คือสามารถไปเสพกันเอาได้ครับผม เพราะว่า เกมนี้มันรองรับมือถือแต่ละรุ่นได้อยู่แล้วนี่ใช่ไหม โอเคไปดู
こちらですか？
การท้าทายไปกันเลย Challenge Start โอ้เย่ ปาเข้ามา challenge เลยดีกว่าเพราะเนี่ยมันอาจจะลำบากแต่พอดีถือไมค์ไปถือมือถือไปด้วย
まあ、
อาสึกะทูบีเรมเอมิเลียอีเล็ก
該当物空着私に。はい、出撃し ますぞ。
Let's go อ่ะเอาแบบแนวนอนด้วยจะได้ดูง่ายๆครับผมปา เปลี่ยนเป็นแนวนอนบ้างครับผม จะได้เห็นครบทุกทิศทุกทางครับผม เอาละมาแล้วบอสมาแล้ว โอเค ไปเลย ลุย โอเค ไปเลยไปเลย เดี๋ยวนะทำไมเรมอยู่นิ่งๆอ๋อ โอเคโอเคเล่นเองเล่นเองลืมไปด่านนี้ต้องเล่นออเอง เฮ้ยอย่าแล้วเว้ย ลุยเลยอาสึกะลูกพ่อ เออเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาเจาะอย่ามาเจาะอย่า เด็ดขาดเออเรียบร้อยพังไปอีกชิ้นหนึ่งดีโง่เอ้ย <laughs> ไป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 โอ้เยอะเลยเยอะเลยทุกคนช่วยกันหน่อย เฟล ปะโถย เรียบร้อยตู้มดีครับ
殲滅完了。了解。
มาดูสแตมล็อกอินก่อนดีกว่า โอเค ตั๋ว limited 2ใบ วันที่3จะได้มิสโตะ การท้าทายเฮ้ยนี่ไงได้มาแล้วได้มาแล้วได้มาแล้ว โอเค มี skin มาแล้วครับผม โอเคสวมใส่เรียบร้อยนี่ไงคุณผู้ชม
この世界の食べ物パーフェクトだっけ？
อย่างสวย เด้งครับผมเด้ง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  ถ้าอยากได้แบบเด้งเด้งหนักๆต้องเป็นชุด นี้ครับผม โอเคสวมใส่ชุดนี้ดีสุดละมันเด้ง <laughs> โอเคนี่เนื้อเรื่องนี้ก็สามารถเข้ามาเล่นได้ครับผมภายใน 27 วันนะแต่ถ้าเลยไปกว่านั้นก็ พลาดของดีจะตายครับผม <laughs> โอเคมันจะมีแต่ละด่านแต่ละด่านครับผมแต่ว่าขอไม่เล่นแล้วกันเพราะว่า ไม่อยากจะ spoil ครับผมไปเล่นกันเอาได้ครับผมนิเกะเล่นฟรีครับผมทั้งในGoogle Play แล้วก็ App Store ครับผมผมแค่มา รีวิวตัวละครอาสึกะก่อนครับผม เดี๋ยวรอบหน้าถ้ามี ตัวละครอื่นมาเดี๋ยวค่อยรีวิวอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมโอเค ใน part นี้ก็ต้องขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้กันก่อนเลยแล้วกันถ้าวันไหนตู้ของมารินมาเมื่อไหร่เดี๋ยวก็ทำคลิปสุ่มออกมาอีกทีครับผมก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่มาดูคลิปนี้ในวันนี้ครับผมโอเคไปวางเพลงขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกัน